มีความรู้สึกว่าหม่อมน้อยคงจะอยากฝากอะไรไว้กับวงการภาพยนตร์และละครเหมาะมากกับยุคนี้ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆแหละ
<laughs> ทึ่งมากครับ ไม่เคยมีหนังเรื่องไหนของหม่อมน้อยที่เราจะได้ยินเสียงหม่อมน้อยชัดเจนเท่ากับเรื่องนี้มาก
รู้สึกถึงตามที่หนังบอกเลยว่าจิตวิญญาณของละครแต่ละตัวมีจริง ๆ นะ
รู้สึกจุก <laughs> แต่ว่าอิ่มค่ะ เพราะว่ามันมีว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เรามีจิตสำนึกมากขึ้นกับการที่เราถ้าเราเป็นนักแสดงอะค่ะ การเป็นนักแสดงที่ดีจริง ๆ มันไม่ได้แค่แบบเราจะเล่นบทเนี้ยหรืออะไรเงี้ย
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตวิญญาณของตัวละคร และความจริงจริง ๆ ของตัวละครนะอันนี้เนี่ยมันเป็น message ที่แบบหม่อมพูดกับเราตลอดเวลา นี่เป็นอีก message ที่ย้ำให้เข้าไปในจิตใจผ่านภาพยนตร์อีกหนึ่งทีครับ
สำหรับผมเองนะ มุกตลกในหนังมันเป็นความหัวเราะที่มันขมขื่นมาก เพราะบางครั้งเราต้องยอมรับว่ามันมีความจริงอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สำหรับซิลซิลรู้สึกว่ามันแบบอึ้งอะ <laughs> จบแล้วรู้สึกแบบต้องตกตะกอนความคิดเยอะมากว่า ฉากนี้หมายความว่าอะไร ฉากนี้หมายความว่าอะไร มันดูมีข้อคิดทุกๆ การกระทำทุกๆ การ acting ของแต่ละคนอะมันดูมีที่มาที่ไปไปหมดจนทำให้เราต้องแบบเฮ้ย มันยังไงวะมันยังไงวะแล้วเราเดาไม่ออกเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยเดาไม่ออกเลย ทุกครั้งคือแบบเฮ้อเฮ้อตลอดเวลา
และจะไปทางไหนตอนนี้
ใช่ค่ะ
นี่น่า นักประพันธ์ที่สร้างเราขึ้นมา ถึงได้ด่วนตายไปซะเฉยๆเขาคงไม่อยากให้เราทั้ง6คนกลายเป็นใครก็ไม่รู้ในภาพยนตร์
ดิฉันก็เต็มไปด้วยอารมณ์รุนแรง
นวนิยายน้ำเน่า
นวนิยายอะไรกัน นี่มันชีวิต นี่มันอารมณ์ของมนุษย์
เป็นแง่คิดที่ดีนะครับสำหรับคนที่อยู่ในวงการละครอยู่ในวงการภาพยนตร์ message มันคือตั้งคำถามที่ดีว่าเวลาเราทำการแสดงเนี่ยมันมาจากความจริงขนาดไหน
โอ้น่าดูค่ะ ทุกคนแสดงได้ดีนะ มันเหมือนได้ดูละครแล้วก็ดูหนังไปในเวลาเดียวกัน
นักแสดงทุกคนคือเล่นดีมาก <laughs> ทั้งแบบแพนเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาริโออะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบเล่นดีมากๆจริงๆ
แสดงศักยภาพออกมาได้สุดยอดหมดทุกคนเลยค่ะ เก่งมากๆ ประทับใจมากๆ มันต้องไปดูค่ะ แล้วจะได้เห็นว่าผู้กำกับเป็นผู้ที่ดึงศักยภาพนักแสดงออกมาได้เต็มที่แล้วก็สุดมากๆ แบบที่เราไม่เคยเห็นใครที่จะทำได้เท่านี้มาก่อน
มันมีว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวแค่เฉพาะคนที่เป็นนักแสดงต้องดู แต่ว่ามีว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญในการดำรงชีวิตด้วยอะว่าสุดท้ายแล้วแก่นแท้ในชีวิตของเราอะเราต้องเข้าใจจิตวิญญาณตัวเองก่อนด้วยอะไรเงี้ยเราต้องเคารพจิตวิญญาณทุกจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวเราหรือคนที่เรารักหรืออะไรก็ตาม
มันอิ่มๆนะ คือดูแล้วอ่ะ production นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงมันดีอยู่แล้วนะคะ ระดับของหม่อมน้อยอ่ะแล้วมันมี signature ของหม่อมมากอ่ะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยใครก็ตามมาดูได้ แล้วมันจะมีอะไรที่สะกิดใจเราอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยเราก็เป็นตรงนั้นเราเป็นตรงนี้เราเป็นแบบนั้นจริงๆ ในโลกนี้
เป็นภาพยนตร์ที่ผมเชื่อว่าควรค่า ที่จะอยู่ในวงการภาพยนตร์ของประเทศนี้ แล้วก็ควรค่าที่ควรจะได้ดูนะครับ
พูดตรงๆเลยนะฮะแค่ได้เข้ามาดู production นะฮะได้มาดูภาพต่างๆนะแค่นี้ก็คุ้มมากๆแล้วนะฮะแล้วยิ่งได้มาดูนักแสดงยอดฝีมือนะฮะหลายๆท่านที่ได้มาประชันกันนะครับมาสาดมาพ่นไฟมาสาดของใส่กันแค่นี้ก็คุ้มค่ามากๆครับฝากด้วยครับกับ Six Character นะฮะถ้าเกิดว่านึกอะไรไม่ออกก็แวะมาดูผมก็ได้นะครับเล็กน้อยนะครับผมก็ 15 กันยายนนี้ครับเข้าโรงแล้วนะครับทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับผม